น่าจะเป็นรถที่ขับได้คล่องตัวนะครับ โดยคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นรุ่นท็อปนะฮะ จริงๆนั่งได้นะ ต้องบอกว่านั่งได้นะครับตรงนี้เนี่ยเขามี Head Up Display ให้นะครับ Head Up Display ตัวนี้เนี่ยต้องสตาร์ทนะ มันจะยก Paddle Shift เห็นไหมนี่ลบลบบวกบวกอยู่นี้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กันที่งานเปิดตัวนะครับ รถยนต์รุ่นใหม่แล้วครับ ของจากค่าย Suzuki นั่นเองครับ นี่คือ All New Suzuki FRONX นะครับ เป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียครับ จะเป็นรถ SUV แบบเต็มรูปแบบครั้งแรกของทาง Suzuki นะครับ ที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยช่วงนี้นะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะขายดิบขายดีกับตัวรถ เอ็ม พี วี อย่าง Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น และก็ Suzuki Ertiga นะครับ รอบนี้มี Suzuki FRONX มาด้วยแล้วเนี่ยรับรองว่าตลาดสนุกแน่นอนครับ รายละเอียดตัวรถเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับเอาละครับ ตัว Suzuki FRONX นะฮะเขาจะเอาเข้ามานะครับทั้งหมด สาม รุ่นย่อยครับ สอง เครื่องยนต์นะสองเครื่องยนต์คือว่ามีเครื่องยนต์แบบ Mild Hybrid นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์แบบ ไอ ซี อี ธรรมดานะฮะ โดยตัวนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นตัวท็อปครับเขาเรียกว่ารุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus นะฮะจะเป็นตัวที่ใช้เครื่องยนต์นะฮะตัว หนึ่งจุดห้า ลิตร ในการขับเคลื่อนครับแต่ว่าจะมีตัวที่เป็น ระบบ Mild Hybrid นะครับที่จะช่วยเพิ่ม torque นะครับในการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งตัวถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์จะปรับจูนนะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้าครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรครับ แต่จะมีตัวมอเตอร์นะครับหรือว่าตัวมอเตอร์สตาร์ทครับไดสตาร์ทนะครับเป็นตัวช่วยเพิ่ม torque นะครับในช่วงออกตัวในช่วงสร้างอัตราเร่งอะไรพวกนี้ครับเพื่อให้กำลังได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีตัว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับที่จะเก็บประจุไฟเอาไว้ใช้งานได้ด้วยนะครับและมีระบบ Regenerative หมายความว่าเวลาเราปล่อยคันเร่งปล่อยไหลอะไรเงี้ยมันจะ gen ไฟกลับเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูดีไซน์กันหน่อยดีครับ ต้องบอกว่านี่คือรถแบบ SUV นะไซส์ B นะครับก็เล็กหน่อยนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นรถที่ขับได้คล่องตัวนะครับ โดยคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นรุ่นท็อปนะฮะก็คือ จี แอล เอ็กซ์ Plus นั่นเองครับ มาดูนะครับ การออกแบบเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะมีสันคมนะ ต่างๆนะครับ ที่จะเล่นลายนะครับในส่วนของกระจังหน้าครับ แล้วก็จะมีความเพิ่มความ หรูหรานะครับ ไปกับตัวกระจังหน้าด้วยสีเงินแบบนี้ด้วยนะครับ มีตาสัญลักษณ์ครับซูซูกิด้านนี้ครับ แล้วก็จะมีด้านล่างนะครับ เล่นเป็นชายด้านล่างสีเงินตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็มีช่องรับลมสีดำแบบนี้นะฮะ ไฟหน้าครับเป็นโคม แอล อี ดี ทั้งชุดเลยนะครับ โดยตัวนี้จะเป็น Daytime Running Light นะฮะ ตัวนี้จะเป็นหน้าตัวไฟหน้าแบบ Headlight ของจริงนะฮะ จะอยู่ด้านล่างนี่ก็จะมีการจัดวางแบบนี้เลยนะครับแบบสองชุดแบบนี้นะครับคาดว่าไฟเลี้ยวจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัว ส่องแสงนะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกไปครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจังที่เป็นแบบสีเงาแบบนี้ครับ มีกล้องนะครับ ตรงนี้ให้นะครับ กล้องเนี่ยจะใส่มาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับอ่าขยับมาด้านข้างนะฮะขยับมาด้านข้างนี่ดูเขาจะมีการเล่นนะครับโบในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับให้มันมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะฮะช่วงล่างด้านหน้านี่เขาจะใช้เป็นแบบ MacPherson strut นะฮะแล้วก็ตัวแม็กซ์ครับที่ใส่มาเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะนี่จะเป็นสีดำแบบ ตัดเงาหน่อยอะไรนะครับแล้วก็ตัวยางนั่นใส่เป็นของ Goodyear นะฮะตัวไซส์ยางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะนี่ตรงนี้นะตัวไซส์ยางอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างครับนี่เขาจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีตุ่มตรงนี้เห็นไหมจะมีเป็นตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะฮะแล้วก็ตัวมือจับนะฮะจะเป็นตัวแบบ keyless entry นะครับสามารถ เปิดโดยไม่ต้องกดรีโมทก็ได้ครับบนหลังคาครับเขาจะมีตัวที่เป็นราวหลังคาครับเป็นสีเงินนะแบบนี้ให้ทั้งสองข้างเลยนะก็จะติดตัว rack นะครับแล้วก็รองรับของได้อีกประมาณหนึ่งครับโอ้มีเสา อากาศแบบครีบฉลามมาให้ด้วยแบบนี้นะครับอ่าขยับมามาดูหน่อยน้องเขากำลังทำคอนเทนต์กันอยู่นะข้างหลังนะครับยางไซส์เดียวกันครับข้างหลังจะใช้เป็นช่วงล่างแบบ torsion beam นะฮะแล้วมาดูด้านหลังครับที่จะมีคำว่าสัญลักษณ์ไฮบริดนะแต่มันต้องบอกว่าเป็นระบบ Mild Hybrid นะครับเพราะว่าจะไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าแบบขับเคลื่อนล้อโดยตรงอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ไม่ได้ตัวใหญ่ด้วยนะครับและอย่างด้านบนครับดีไซน์นะครับเราจะเห็นปีกด้านนี้นะฮะพร้อมกับติดกับตัวไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟปัดน้ำฝนตรงนี้ให้ครับกระจกบานก็โอเคประมาณนึงครับไม่ได้ใหญ่อะไรมากเพราะว่ารถมันไซส์ไม่ได้ใหญ่แต่ดูไฟท้ายครับสวยมากเห็นไหม เขาจะติดแบบซ้ายไปขวาแบบนี้เลยลากยาวๆแบบนี้เลยสวยมากๆนะครับมีกล้องด้านหลังให้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกด้วยนะฮะนี่มีเซ็นเซอร์ให้แล้วก็มีการเล่นลายนะนี่ให้มันดูแบบบึกบึนเป็นสไตล์ SUV ได้จริงๆนะครับนี่มีคำว่า FRONX นะครับแล้วก็จะมีตัวไฟทับทิมให้ตรงนี้เปิดฝาท้ายนิดหน่อยฮะ เข้าไปนะครับเป็นระบบธรรมดานะ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับนี่ก็เปิดเข้าไปนะครับแล้วก็จะมี แผ่นบังนะครับสายตาให้นะครับแล้วก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้นะครับก็ขนาดก็ประมาณนึงนะครับโอ้โหไม่ทราบไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแต่ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับตรงนี้ไม่มีแสงเข้านะครับอ่านะครับอ่ะอันนี้อ่ะเป็นว่าปิดลงมานะ อ่านะครับนี่เป็นดีไซน์โดยรวมด้านนอกเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับนะครับอันนี้มา confirm นะครับว่าตัวน้ำมันนะครับที่ใช้ได้นะครับกับ Suzuki FRONX นะฮะจะเป็น อี ยี่สิบ ครับสูงสุดได้เท่านี้นะฮะเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า อี สิบ ก็เติมได้ปกติเลยนะฮะมาดูด้านหลังนะฮะว่าเบาะเขาเป็นยังไงบ้างนี่เห็นไหมเบาะเขาพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบแบบนี้นะครับแต่ว่าจะไม่มีตัวที่เป็นเอ่อรอง แขนตรงนี้นะฮะอ่ะลองมานั่งนะฮะ นี่ นี่ข้างหน้า
บอกว่า
จริงๆนั่งได้นะต้องบอกว่านั่งได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมขยับไมค์นิดหนึ่งนะ นั่งได้ครับนี่ อ่าเนี่ยเพราะว่ามีพื้นที่น้องนี่เขานั่งใน position ที่เป็นตัวที่เป็น นั่งขับอยู่แล้วนะ ข้างในนะฮะก็มีช่องแอร์ให้นะครับ ข้างหลังฮะจะมีช่องชาร์จแบบ Type C ให้อีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับที่เป็นไฟแผนที่อยู่ตรงนี้นะฮะผมว่านั่งหลังตรงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็โอ้ถามว่านั่งได้มานั่งได้นะฮะ นี่ก็มีมือจับให้นะฮะช่องนี้ไม่มีตัวที่เป็นใส่ magazine แต่ข้างหน้ามีที่ใส่ magazine ให้ได้นะฮะที่เหลือก็โอเคนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูที่ประตูว่าเป็นยังไงบ้างฮะมาดูดีไซน์ประตูเขานะนี่ตรงนี้จะเป็น soft touch นะครับตรงนี้เป็น soft เฮ้ย soft touch เยอะนะครับนี่ถือว่าเยอะนะตรงนี้เป็นชิ้น piano black นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับอันนี้เป็นมือดึงนะ เปิดประตูนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงให้ตรงนี้ครับนี่ประตูข้างหน้านะแล้วเดี๋ยวไปดูตรงประตูคนขับอีกทีฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างครับมาดูข้างหน้าบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะประตูด้านหน้านะครับ นี่อ๋อนี่ก็สวยดีงามดีนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับกระจกนะฮะมีปุ่มปลดล็อกนะฮะล็อกกระจกนะฮะ กระจกนี่จะเป็นบาน auto บานเดียวคือบานนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น พลาสติกนะ ตรงนี้จะเป็น soft touch นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันนะฮะขยับไปดูตัวเบาะครับ ตัวเบาะเนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปนะฮะเขาจะเป็นตัวเอ่อ เบาะผ้าผสมกับเบาะหนังแบบนี้นะครับ เป็นการปรับมือนะครับ นี่เป็นปรับมือทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเรามาดูอย่างอื่นบ้างเป็นยังไงเข้าไปดูข้างในนะฮะ เข้ามาดูข้างใน ผมขออนุญาต ปิดประตูนะฮะเพื่อให้เสียงมันเงียบนะครับอ่ะ มาดูไล่จากขวาไปซ้ายแล้วกันครับพวงมาลัยนะครับ เป็นทรงกลมท้ายตัดแบบนี้นะครับ ปรับแบบไหนได้บ้างอ่ะขึ้นลงเข้าออกได้นะ เออสบายสบายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเขามี Head Up Display ให้นะครับ Head Up Display ตัวนี้เนี่ยต้องสตาร์ทนะ มันจะยกหน้าขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นข้อมูลการขับขี่บนนี้ได้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวหน้าปัดนะครับ ที่ยังเป็นแบบดิจิตอลเฉพาะตรงกลางเท่านั้นนะครับ ด้านซ้ายด้านขวายังเป็นเข็มธรรมดาอยู่ ตัวพวงมาลัยครับยังมีปุ่ม multifunction เยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมมีปุ่มควบคุมโหมดการอ่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องเสียงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นระบบความปลอดภัยพวก Adaptive Cruise Control นะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ควบคุมรถให้อยู่ในเลนมีปุ่มตรงนี้ต่างหากครับ แล้วก็ควบคุมพวกโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ด้วยโหเยอะเพิ่มเข้าไปอีกครับ และที่สำคัญครับมีนี่ด้วย Paddle Shift เห็นไหมนี่ลบลบบวกบวกอยู่นี้เลยนะฮะ นี่เห็นไหมเพื่อความสนุกสนานในการขับขี่ของเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ หน้าจอระบบสัมผัส เก้า นิ้วฮะเราอาจจะไม่ได้เห็นนะ เพราะว่าไม่ได้สตาร์ทรถนะฮะ ตัวนี้เนี่ยรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ มีระบบดิจิตอลครับ และตัวที่เป็น Wireless Charge ครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไม่ แม่แสงมันไม่มีนะเดี๋ยวผมหาแสงให้ก่อน ผมหาแสงให้ก่อนนะ นี่อ่ะผมส่องแสงให้นะนี่เห็นไหมตรงนี้เป็น wireless charge นะครับนี่เห็นไหมนี่นะครับแล้วก็มีช่องนะครับที่เป็นน่าจะเป็นช่อง ยู เอส บี Type Type A เนี่ยตัวนี้ Type A ให้อีกหนึ่งช่องตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีเกียร์นะครับนี่เป็นตัวเกียร์อัตโนมัติตรงนี้นะครับตัวเบรกมือครับยังใช้เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับแล้วก็กระจกมองหลังฮะเป็นแบบปรับมือนะไม่ใช่ระบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไม่มีกระจกแต่งหน้านะต้องบอกว่าไม่มีกระจกมีให้เฉพาะด้านซ้ายเท่านั้นและไม่มีฝาปิดด้วยครับอ่ะแล้วก็ไฟตรงนี้ยังเป็นไฟแบบสีธรรมดานะครับไม่ได้ใช้เป็นแบบ แอล อี ดี นะอ่ะนี่คือภาพรวมครับภายในนะอ่ะไปดูตรงนี้ลืมดูคอนโซลนี่นั่นที่เป็นพลาสติกนะครับตรงนี้เป็นชิ้นเงานะฮะตรงนี้เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันโอ้ไม่มี soft touch เลยเนาะ เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับหา soft touch ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ช่องแอร์เนาะไฟ hazard ประมาณนี้เนาะนี่คือภายในครับของ Suzuki FRONX ครับอันนี้เขากำลังดูกันนะฮะว่าแบตเตอรี่ Mild Hybrid อยู่ไหนอยู่ใต้เบาะนี้นะครับ
อันนี้เราถ่ายซ้อนในถ่ายซ้อนในถ่าย
โอ้ถ่ายกันหลายถ่ายเลยนะฮะ
มีใครบอกโอ้ยไม่เห็นมีสายไฮบริด
นี่ฮะ เป็นลิเธียมไอออนนะตัวนี้นะเก็บไฟได้นิดนึงนะไม่มีขนาดว่าคือเท่าไหร่นะ
ลิเธียมไอออน ครับ รับประกันห้าปี
รับประกัน ห้า ปี ต้องบอกเลยนะครับว่ารอบนี้นะครับทาง Suzuki เขาจัดเต็มนะฮะ All New Suzuki FRONX คันนี้นะครับยัดระบบความปลอดภัยมาเพียบครับตัว เอ ดี เอ เอ เอส เนี่ยใส่มาเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ครับเตือนการออกนอกเลนนะฮะตัวเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติเตือนมุมเบาะด้านข้างครับเตือนแบบ อาร์ ซี ที เอ ครับหรือว่า Rear Cross Traffic Alert อันนี้ก็มาครบเลยครับต้องบอกเลยว่ารอบนี้เขาจัดเต็มไม่ยอมแพ้ใครแน่นอนครับส่วน list ทั้งหมดครับรายชื่อของระบบความปลอดภัยที่มีอยู่ในคันนี้และระบบตัวช่วยการขับขี่มีทั้งหมดนี้เลยครับขึ้นมาตามนี้ทั้งหมดแล้วฮะ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ All New Suzuki FRONX คันนี้นะครับเขามาทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับมาเริ่มต้นกันที่รุ่น จี แอล ครับที่เป็นเครื่องยนต์เก่าครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรธรรมดาฮะราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับส่วนขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ครับคราวนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ เค สิบห้า ซี นะครับที่เป็นระบบ Mild Hybrid ครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับและรุ่นสุดท้ายครับรุ่นท็อปตัวนี้เลยนะครับนี่คือรุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมาทั้งหมด สาม รุ่นย่อยอย่างที่บอกไปครับพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายแน่นอนครับว่ารถคันนี้จะมาให้เราทดสอบได้ในเร็ววันนี้แน่นอนครับและต้องคอยติดตามกันครับการขับขี่ของตัว Suzuki FRONX คันนี้จะเป็นยังไงบ้างรอเร็วๆนี้แน่นอนครับเราจะไปขับให้ดูครับเราจะไปพิสูจน์กันเลยครับว่ารถ Mild Hybrid จะดีขนาดไหนครับเวลาขับขี่เป็นอย่างไรบ้างแล้วคอยติดตามชม Autodeft ไว้ให้ดีครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับว่ารถคันนี้ดูสเปคอย่างนู้นอย่างนี้แล้วมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้หรือตรงนี้ไม่ดีตรงนี้อะไรไม่ดีเนี่ยอย่าเชื่อผมทุกอย่างครับถ้าดีที่สุดนะครับคุณควรจะต้องไปที่โชว์รูมนะครับของทาง Suzuki นะครับในประเทศไทยที่ไหนก็ได้ครับไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับและที่สำคัญอย่าลืมลองขับตัวเด็ดขาดครับแล้วคุณจะได้รู้เลยครับว่ารถคันนี้มันดีจริงสำหรับคุณหรือไม่และเหมาะสมกับราคาที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการพาชมรอบคันรถใหม่ในรอบนี้นะครับกับ Suzuki FRONX นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรอบคันรถใหม่ครับการรีวิวการขับขี่รถจริงๆฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆฮะที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นไปใหม่มันจะมีการเตือนไปถึงทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีฮะ